สวัสดีผู้มีความสนใจตัว Tecnomatix Plant Simulation นะ ในคลิปนี้ก็จะมา นำเสนอในส่วนของตัว วี เอส เอ็ม นะครับ วี เอส เอ็ม value stream mapping ซึ่ง ถ้า เราจะใช้ตัว วี เอส เอ็ม เนี่ยเราจะต้อง มี library นะครับ มี library สำหรับ งาน วี เอส เอ็ม โดยเฉพาะนะครับ ใน library นะฮะให้เลือก ตัวเราต้องเพิ่ม license เข้ามานะเป็น value stream mapping เมื่อเราทำการ apply แล้วตัว value stream mapping object ก็จะเข้ามา ก็จะมี พื้นฐานก็จะมี value stream tool value stream connector เบื้องต้นในส่วนของตัว value stream object เนี่ยก็จะมี production control นะครับ แล้วก็ customer supplier นี่เป็น เป็นหลักเลยนะ แล้วก็จะมี นี่ก็มาดูแต่ละ process นะครับ สัญลักษณ์ตัว I ตัวนี้นะก็คือเป็นตัว inventory อันนี้คือเป็น process การทำงาน นี่ก็ inventory เหมือนกัน นี่ก็เป็น process แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องของการ transport ในข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเซตตัว อย่างเช่นตัว customer นะครับว่า ลักษณะของ product เนี่ยมีเป็น product อะไรนะครับที่ที่ ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จะมีการสั่งทุกๆ ทุกๆเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็อันนี้เซตไว้ที่ สามร้อยหกสิบ ชิ้นนะในหนึ่งชั่วโมงนะจะมีการสั่งครั้งหนึ่ง ตัว transport ก็เซตไว้ที่หนึ่งนาที นะในการส่งหนึ่งครั้งนะ ตัว washing นะครับ washing ก็คือตัว ทำความสะอาดนะทำความสะอาดก็จะเป็นทำความสะอาด product A นะครับ เราไซส์คือหนึ่ง เวลาการทำงานก็หนึ่งนาที สี่สิบห้าวิเนี่ยทำเสร็จหนึ่งชิ้นก็ส่งไปนะ ทีนี้ในส่วนของ กระบวนการนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเลือก ในส่วนที่เป็น value adding process rework in station หรือ split incoming order to site ได้ ตัว storage นะครับ อันนี้เบื้องต้นกำหนดไว้ที่ initial ไว้ที่ สิบห้า ชิ้น ในส่วนของ milling นะครับ milling ก็ตัวตัว product ที่ทำการผลิตคือ product A เนาะครับแต่ว่าชิ้นงานที่เข้ามาก็จะเป็น อาร์ เอ็ม เอ นะครับเราไซส์เป็นหนึ่งเหมือนกันนะต่อ หนึ่ง ชิ้นก็ใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ทำเสร็จ สอง ชิ้นก็สองครั้งหนึ่ง ในส่วนของตัว milling เนี่ย ผมเลือกเป็น value adding process เอาไว้ แล้วก็ในส่วนของ good receipt นะครับที่รับวัตถุดิบมาจาก supplier ก็รับเป็น raw mat A มานะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะ simulation ก็จะมีของอยู่ที่ในสต็อก ยี่สิบสี่ ชิ้น ในส่วนของ display นะครับ ผมได้กำหนดให้มันแสดงตัวค่า inventory ณ ปัจจุบันเอาไว้ supplier นะครับ ก็จะส่ง product ชื่อ raw mat A นะครับจำนวน packing size ก็ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะใช้เวลาในการโหลดนะครับก็ สิบ นาที นี่เรามาดู ผมได้มีเครื่องมือในเรื่องของตัว stock plotter แล้วก็ flow gauge นะครับ เอาไว้ดูนะ stock plotter ก็จะ stock ในส่วนจะดูการ movement นะครับของ stock เรามาทำการ simulation ผมกำหนดเวลาในการทำงานไว้ที่ หนึ่ง วันนะครับก่อนมาดู simulation ก็จะมาดูตัว timeline ข้างล่างนะเห็นว่าตัว process ที่เป็น non value add นะครับ ก็ตรงตรง inventory good receipt เนี่ยก็จะสามารถที่จะเนื่องจากเราเซตตัว initial stock ไว้ ยี่สิบสี่ ชิ้นเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานอยู่ได้ สี่ นาทีนะในตรง inventory ในส่วนของ milling ซึ่งมันเป็นตัวจะสังเกตเห็นว่าสัญลักษณ์มันมันจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมที่ตกลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็น process ที่เป็น value added นะอันนี้ใช้เวลา หนึ่ง นาทีนะครับหนึ่งนาทีก็ส่งไปทีนึงในส่วนของ storage ก็จะมีเนื่องจาก inventory คือ สิบห้า ชิ้น ก็จะใช้อยู่สามารถอยู่ได้ สอง นาที สามสิบ วินาที ในส่วนของ washing ก็ หนึ่ง นาที สี่สิบห้า วิ ในส่วนของ transport ก็จะใช้เวลา หนึ่ง นาที นั้นโดย process ที่เป็น throughput time นะ throughput time ก็จะเป็น สี่ นาทีนะครับ บวกกับ หนึ่ง นาทีบวกกับ สอง นาที สามสิบ วิก็เป็น เจ็ด นาที สามสิบ วิ ในส่วนของ ค่าของ พี จี ที ก็คือ หนึ่ง นาที สี่สิบห้า วิ ค่าของ พี ที คือ หนึ่ง นาที ตัว เอฟ จี หรือ flow gate นะครับ ก็เท่ากับ สิบจุดสองห้า วินาที เมื่อทำการ simulation จะเห็น เราจะดูเรื่องการ ตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็น dynamic นะครับการจะแปรผันตามตามเวลานะครับตามเวลา แล้วเราก็จะเห็นเรื่องของการ movement ของตัว inventory นะครับ good receipt นะครับแล้วก็ การ มีอยู่ของ product A นะครับ product A อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของการ movement ที่จะเห็นเรื่องของการ เคลื่อนไหวนะครับ ของการผลิตแล้วก็การส่ง เราก็จะเห็นการใช้งานสต็อกอยู่ ตามกราฟนี้เลย นั้นสรุปก็คือตัวของ washing เนี่ยจะผลิตได้ หกร้อยหกสิบ หกร้อยสี่สิบสี่ ชิ้น ใน หกร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะ ก็สามารถที่จะส่ง แล้วก็ ส่ง ใช้เวลาในการส่งก็ประมาณ สิบหก เกือบกับ สิบหก ชั่วโมง นี่ก็ จะเห็น จำนวนที่สามารถ ที่สามารถ ส่งได้นะครับ ข้อมูลที่ออเดอร์เข้ามาแล้วก็ข้อมูลที่สามารถส่งออกไปได้ ก็ สามารถที่จะส่งได้ ทั้งหมด สั่งมาเท่าไหร่ก็ส่งได้ครบ แล้วก็ส่งได้ on time ทีนี้เครื่องมือที่มันจะดูเรื่องของ utilization ของใน process นี้นะครับ เราก็สามารถ เอามาแสดงได้นะ ขอ simulation อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เปิด ตรงนี้ก็จะเป็น utilization ของตัว ทั้ง process ที่เป็น แสดงเรื่องของ inventory นะฮะมี good receipt กับ storage นะว่ามีระดับ inventory อย่างไรบ้างนะครับก็มีเรื่องของเปอร์เซ็นต์การทำงานนะของแต่ของกระบวนการที่เป็น milling นะ แล้วก็มี เปอร์เซ็นต์การทำงานของตัว washing ก็มี เห็นว่ามีเรื่องของการรอนะ waiting part อยู่นะครับบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการใช้ตัว วี เอส เอ็ม มามาวิเคราะห์ แผนภาพนะครับแผนภาพ ที่แสดงเรื่องของคุณค่าของ ของกระบวนการนี้ก็ก็เราก็จะใช้ ที่หนึ่งคือต้องมีเรื่องของตัว library เข้ามา เป็น วี เอส เอ็ม Stream Mapping จากนั้นเราก็ ทำการ วาด process นะครับวาด process แล้วก็ใส่ ค่า พารามิเตอร์ต่างๆเข้าไปนะจากนั้นก็เลือกเครื่องมือนะครับเครื่องมือ มาแสดงเช่นเราต้องการแสดงเวลาการทำงานเราก็ใช้ตัว timeline ถ้าเราจะวิเคราะห์ stock นะเราก็เลือก stock plotter นะ ถ้าเราจะดู utilization ของ ของ stock utilization กับกับ stock ดูร่วมกันก็ใช้เครื่องมือ utilization of stock การใช้งาน flow gauge คือ double click ไปที่ flow gauge นะครับ แล้วก็ เลือกว่าเราจะ ดู flow gauge ตั้งแต่ไหนถึงไหน อันนี้เลือก supplier จนถึง customer นะครับอันนี้กด list product นะครับ product A แล้วก็ select เวลานะครับ ให้ show chart เขาก็แสดง ให้เห็นว่าตัว value added time เป็นอย่างไร ตัว waiting time เป็นอย่างไร transportation time เป็นอย่างไร เส้นสีแดงๆนี่คือตัว flow gauge ก็จะสรุปว่า throughput time คือ สิบห้า ชั่วโมงห้าสิบ นาที value adding adding ก็ สามสิบ วินาทีที่เป็น value จริงนะครับ waiting time สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที transportation time หนึ่ง นาที value adding time ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะเป็น ข้อมูลสรุปออกมาทั้งหมด